I don't really want no friends. Is it cool that I
สวัสดีค่ะ พบกับช่องรักจังพลังอินฟินิตี้ มาดูการสร้างห้องน้ำแบบง่ายๆ ไว้ใช้ภายในสวนกันค่ะ ซึ่งคลิปนี้เป็น EP 3 แล้ว แต่ว่าก็เป็นวันที่ 4 ในการทำของช่างแล้วนะคะ 4 วันนี้ ช่างก็ก่ออิฐขึ้นมาเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ก่ออิฐขึ้นมาทีละแถวทีละแถวขึ้นมาจนกระทั่ง สูงขึ้นมาได้ระดับหนึ่งแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วในการก่ออิฐนะคะ ช่างก็จะก่อขึ้นไปเรื่อยๆ สร้างห้องน้ำครั้งนี้ นอกจากใช้อิฐบล็อกที่เป็นอิฐทึบแล้ว ยังมีการใช้บล็อกแก้วเพิ่มเติมในการ สร้างห้องน้ำในครั้งนี้เป็นการตกแต่ง นอกจากเพิ่มความสวยงามแล้วยังเพิ่มแสงสว่างให้ห้องน้ำด้วย ในช่วงกลางวันจะทำให้เราไม่ต้องเปิดไฟนะคะ ไม่สิ้นเปลืองค่าไฟนั่นเอง สำคัญสุดเลยความสว่างนั่นแหละค่ะ เพราะว่าห้องน้ำจะได้ไม่มืดในช่วงกลางวันนะคะ ทำให้ มีแสงสว่างเข้าไปในห้องน้ำตลอดเวลา จะติดทั้ง 3 ด้านนะคะ ก็คือทางด้านข้างซ้ายนะคะ ข้างขวา แล้วก็ด้านหลังนะคะ จะติด ข้างละ 2 ก้อนด้วยกัน นะคะ ติดช่างก็จะเริ่มใส่บล็อกแก้วแล้ว ใส่บล็อกแก้วตรงกลาง กึ่งกลางของอิฐบล็อกทึบนะคะ แล้วก็จะใส่อิฐบล็อกทึบ รอบ นะคะ ให้ บล็อกแก้วอยู่ตรงกลาง ช่างเริ่มมาก่ออิฐทางด้านหน้า ด้านหน้านี้เราจะใช้ อิฐบล็อกที่เป็นบล็อกทึบทั้งหมดเลยนะคะ เป็นแถวยาวไปเลย ไม่ได้ใช้บล็อกแก้ว บล็อกแก้วจะใช้แค่3ด้านก็คือซ้ายขวาแล้วก็หลังเท่านั้นเองนะคะ ด้านหน้ามีประตูอยู่แล้ว บางทีถ้าเปิดประตูทิ้งไว้ห้องน้ำก็สว่างอยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าปิดประตู ก็จะทำให้ห้องน้ำมืด แต่พอเราใส่บล็อกแก้วเข้าไปก็เพิ่มแสงสว่างในห้องน้ำช่วงกลางวัน นะคะช่างก็จะใช้เชือกนะคะเป็น เรียกว่าเป็นแนวระดับนะคะ ในการก่ออิฐเป็นแถวให้ตรงตามเส้น ทางด้านหน้าก็ก่ออิฐเต็มเรียบร้อยแล้วนะคะเนี่ยค่ะขึ้นไปอีก2แถวถือว่าด้านหน้าเสร็จสิ้นเรียบร้อยคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปขอบคุณที่รับชมจนจบพบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ